ใช่ของฝั่งสหภาพยุโรปนะครับก็จะโดนเก็บภาษีอย่างเต็มรูปแบบโดยเฉพาะ วี วาย ดี โดนจัดเต็มๆเลยนะครับที่ผลิตโดยจีนโดยตรงนะครับก็เป็นหลักการกีดกันทางการค้าเพื่อให้รถของฝั่งสหภาพยุโรปขายได้มากขึ้นเพื่อนำเข้าประเทศในฝั่งสหภาพยุโรป ยี่สิบสอง ประเทศมากขึ้นนี่เป็นกลยุทธ์การกีดกันทางการค้าและก็เปิดทางให้ฝรั่งได้ประโยชน์สูงสุดนั่นเองนี่สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้น่าจับตามองฮะโดยเฉพาะเรื่องราวของมหาอำนาจที่กำลังฟาดกันชุดใหญ่เลยทีเดียวเริ่มต้นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจกันก่อนฮะราคาน้ำมันก็ลงนะฮะคลายความกังวลอุปทานหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบทองคำปรากฏว่าปิดบวกฮะจับตาการประชุมเฟดถือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริการาคาน้ำมันก็ขยับลงท่ามกลางข่าวลือในแง่บวกเกี่ยวกับข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาส่วน Wall Street นะครับปิดลบทองคำทุบสถิติอย่างต่อเนื่องนะครับนักลงทุนจับตาถ้อยแถลงของประธานเฟดในสัปดาห์นี้ซึ่งผมเคยบอกก่อนหน้านั้นนะฮะบอกว่าโอกาสที่ทองจะพุ่งสูงขึ้นนั้นมีสูงตอนนี้ก็เริ่มสูงขึ้นแล้วมีหนาวเลยทีเดียวฮะปรากฏว่าข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาก็มีการเตือนอิหร่านนะครับจ่อเล่นงานของหนักใกล้เข้ามาแล้วอาวุธนิวเคลียร์ในการครอบครองอิหร่านอาจจะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์และประกาศตนในฐานะรัฐนิวเคลียร์ในช่วงปลายปีจากคำเตือนของไมค์เทอร์เนอร์ประธานคณะกรรมการข่าวกรองของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอเมริกากล่าวระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว บี บี ซี นะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งรัสเซียก็มีการแฉปฏิบัติการยูเครนแคว้นคูสนะครับมีสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษช่วยเตรียมการปฏิบัติการของยูเครนที่รุกรานแคว้นคูสนะครับเป็นการเตรียมพร้อมภายใต้การมีส่วนร่วมของบรรดาหน่วยข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรโปแลนด์ตามรายงานของสำนักพิมพ์อิสเวสเตียนของรัสเซียเมื่อวันพุธที่ผ่านมาอ้างอิงจากหน่วยข่าวกรองของทางฝั่งมอสโกนะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของฮามาสก็โวยนะครับไฟเขียวยิวลุยต่อนะครับสังหารหมู่ในฉนวนกาซาหลังผู้นำสหรัฐอเมริกากล่าวหากกลับลำข้อยุติหยุดยิง ฮามาสนะครับประนามความเห็นของประธานาธิบดีโจไบเดน ที่กล่าวอ้างว่านักรบฮามาสในกลุ่มนี้เป็นฝ่ายกลับลำจากข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซา เรียกคำ กล่าวของผู้นำสหรัฐอเมริกาว่าเท่ากับเป็นการไฟเขียวให้อิสราเอลเดินหน้าทำสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในฉนวนกาซาต่อไป นะครับเป็นภาพสุดอึ้งฮะปรากฏว่ารถตั้งครรภ์ในประเทศจีน คาดผลมาจากอากาศที่ร้อนจัด ท่ามกลางอากาศอุณหภูมิที่สูงอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศจีนไม่ใช่แค่มนุษย์เท่านั้นรู้สึกถึงความร้อนรถยนต์ก็เช่นกัน หลังจากปรากฏภาพรถยนต์คัน สี บวมเป่ง นะครับ สืบเนื่องมาจากอากาศที่ร้อนระอุภาพที่เกิดขึ้นบนสื่อสังคมออนไลน์เรียก สิ่งที่เกิดขึ้นว่าเป็นรถตั้งครรภ์นะครับสาเหตุหลักๆเพราะว่าเอารถไปจอดกลางแดดเนี่ย เมื่อฟิล์มแลบรถยนต์ซึ่งมีชั้นปกป้องรังสี ยู วี สำหรับปกป้องสีจากรถจากปัญหาดังกล่าวแต่อุณหภูมิสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในจีนพิสูจน์แล้วว่า มันหนักหนาสาหัสเกินไปฮะ สำหรับฟิล์มที่ใช้ในการแลบบางยี่ห้อนะครับในขณะที่ อี วี ก็ประกาศรีดภาษีนำเข้า ในอัตรา ต่ำพิเศษสำหรับรถยนต์ของเทสลาในประเทศจีนในส่วนของสหภาพยุโรป สหภาพยุโรปหรือ อี ยู ประกาศลดภาษีนำเข้าที่จะเรียก เก็บเพิ่มสำหรับรถของเทสลาที่ผลิตในประเทศจีนลงกว่าครึ่งหนึ่ง จากแผนเดิมหลังจากที่ได้ดำเนินการตรวจสอบเพิ่มเติมจากคำขอของทางบริษัท คณะกรรมการยุโรปได้มีการทบทวนอัตราภาษีลงโทษนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่นำเข้าจากประเทศจีน ในการสอบสวนฉบับร่างนะครับซึ่งเป็นกระบวนการสอบสวนครั้งใหญ่ที่สุด ของ อี ยู นะครับต่อมาตรการอุดหนุน อุตสาหกรรมยานยนต์ของทางฝั่งจีนนะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็ปรากฏว่าสื่อเยอรมนีก็รายงานเอกสารรั่วคลังเยอรมนี แจ้งกลาโหมเล็งลด งบช่วยเหลือยูเครนลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้านะครับหลังจากเจอมรสุมสภาวะเศรษฐกิจนั้นโหมกระพือนะครับเบอร์ลินก็ยืนยันสองระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับรวมทั้งรถถังส่งแน่ในสิ้นปีนี้ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า หนังสือของรัฐมนตรีคลังเยอรมนีรั่วถึง สื่อสุดสัปดาห์นะครับพบต้องการหั่นงบช่วยเหลือทางทหาร ยูเครนให้เหลือแค่ สี่พัน ยูโรจาก เจ็ดจุดห้า พันล้านยูโรในปีหน้า หลังแดนอินซีเหล็กประสบปัญหาเศรษฐกิจเบอร์ลินยืนยันนะครับว่าภายในปลายปีเคียฟได้รับแน่นอนระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับแล้วก็รถถัง อีกสามสิบคัน รวมปืนใหญ่นะครับ อัตราจรล้อสายพานอีกจำนวนสิบหกคัน นะครับเพื่อทำการสนับสนุนนะครับในขณะที่เกิดวิกฤตเกิดโศกนาฏกรรมฮะสหรัฐอเมริกาสั่งตรวจเครื่องบิน Boeing เจ็ดแปดเจ็ด นะครับเก้าอี้นักบินเลื่อนเองทำเครื่องบินดิ่งกลางอากาศ สำนักงานบริหารการบินแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาหรือ เอฟ เอ เอ นะครับได้มีการเปิดผลตรวจ จะ บังคับผลตรวจสอบการบิน ของเครื่องบิน เจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner ของ Boeing ตามหลังเหตุการณ์ในเดือนมีนาคมเครื่องบินของสายการบิน Latam Airlines นะครับดิ่งกลางอากาศอย่างกระทันหันส่งทำให้ผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บมากกว่าห้าสิบรายเลยทีเดียวนะครับในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียก็ โผล่ที่เชเนียนนะครับเป็นครั้งแรกในรอบสิบสามปี ตรวจเยี่ยมกำลังพลพร้อมส่งไปรบในยูเครน ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะครับเดินทางไปยัง รัฐเชเชนนะครับซึ่งตั้งอยู่ในภูมิภาค คอเคซันนะครับเหนือทางตอนใต้ของรัสเซียโดยเป็นการเยือนครั้งแรกในรอบสิบสามปีและได้การตรวจเยี่ยม เหล่า ทหารของเชเชนและกองกำลังอาสาสมัครที่พร้อมจะถูกส่งเข้าไปรบในยูเครน นะครับการการปรากฏตัวของปูตินในภูมิภาคซึ่งมีประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิมเกิดขึ้นขณะที่มอสโกกำลังเผชิญการรุกรานของทหารยูเครน ที่บุกทะลวงพรมแดนไปยังแคว้นคูสในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ถือว่าเป็นปฏิบัติการรุกรานดินแดนครั้งรัสเซียนะครับใหญ่ที่สุดในรอบสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมานะครับ ชายไต้หวันก็ติดกล้องแอบถ่ายเมียมีชู้นะครับเจอศาลสั่งจำคุกสามเดือนฐานละเมิดความเป็นส่วนตัว ศาลไต้หวันสั่งจำคุกชายคนหนึ่งเป็นเวลาสามเดือนฐานละเมิดความเป็นส่วนตัวหลังจากที่เขาติดกล้องแอบถ่ายไว้ในบ้านของตนเอง เพื่อเก็บหลักฐานเรื่องภรรยามีชู้นะครับสองสัปดาห์ต่อมากล้องทั้งสองตัวปรากฏ สามารถบันทึกภาพขณะภรรยาของเขามีเพศสัมพันธ์ลึกซึ้งกับชายแปลกหน้า ในบ้านของทั้งคู่ซึ่งนายฟรานได้ใช้ภาพนี้เป็นหลักฐานในการฟ้องหย่า นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสองนายฟรานได้ทำการไกล่เกลี่ยเจรจากับภรรยาและทนายความของเธอปรากฏว่าตกลงกันไม่ได้เขาจึงตัดสินใจยื่นฟ้อง คดีแพ่งเพื่อเรียกร้องความเสียหายโดยหารู้ไม่ว่าภรรยาได้เตรียมแผนย้อนเกร็ดเอาไว้อย่างเจ็บแสบ ผู้เป็นภรรยาได้ไปสถานีตำรวจและแจ้งความเอาผิดสามีว่าละเมิดความเป็นส่วนตัวของเธอด้วยการแอบติดกล้อง ภายในบ้านโดยไม่ขอความเห็นจากเธอก่อน นะครับคดีนี้ได้จุดกระแสถกเถียงในหมู่ชาวไต้หวันและจีนแผ่นดินใหญ่เกี่ยวกับ เส้นแบ่งระหว่างความเป็นส่วนตัวกับหลักฐานเพื่อพิสูจน์ว่าสามีภรรยาตัวเองคบชู้ รวมถึงอิทธิพลของเทคโนโลยีนะครับสมัยใหม่ที่มีผลต่อชีวิตครอบครัวด้วยนะครับในขณะที่กลุ่มตาลิบานก็มีการสั่งปลด เจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงถึงสองร้อยแปดสิบนาย ฐานไม่ไว้เครา รัฐบาลตาลิบันนะครับที่ปกครองโดยอัฟกานิสถานสั่งปลดเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงสองร้อยแปดสิบนายในฐานผิด ไม่ไว้เครา และยังจับกุมประชาชนอีกจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน คนฐานปฏิบัติผิดศีลธรรมตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา กระทรวงป้องกัน อบายมุขและเผยแพร่คุณธรรมนะครับระบุในรายงานของปฏิบัติการประจำปีว่าผู้ที่ถูก จับครึ่งหนึ่งถูกปล่อยตัวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ไม่แจกแจงรายละเอียดว่าเป็นหญิงหรือชายที่กระทำความผิดในเรื่องใดบ้าง นะครับรัฐบาลตาลีบันก็ออกมาตอบโต้ รายงานเหล่านี้ว่าไม่มีมูลความจริงพร้อมยืนยันว่ากฎเกณฑ์ต่างๆที่นำมาบังคับใช้สอดคล้องกับหลักของศาสนาอิสลามและจารีตประเพณีของทาง อัฟกานิสถานด้วย เรื่องของสงครามในยูเครน นะครับที่ตอนนี้ลุกลามมายังฝั่งของรัสเซีย สองสัปดาห์แล้วนะครับที่สงครามกำลังลุกลามบานปลายนะครับในฝั่งของสหภาพยุโรป ก็ให้การสนับสนุนยูเครนอย่างเต็มที่ เยอรมนีก็จะมีการส่งอาวุธให้กับทางฝั่งของ ยูเครนแต่ว่าการสนับสนุนรอบนี้นะครับบอกว่าจะสนับสนุนลดการ สนับสนุนลดลงถึงครึ่งหนึ่ง นะครับตอนนี้วลาดาเมียร์ปูตินก็ได้มีการเดินทางไป เชเชนนะครับเพื่อที่จะเตรียมกำลังทหาร นะครับเพื่อที่จะนำเข้ารบ สู่สงครามรอบใหม่จริงๆแล้วรัสเซียสามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้โดยการใช้อาวุธนิวเคลียร์แต่รัสเซียก็ไม่ต้องการที่จะให้กลุ่มพันธมิตรต่างๆอ้างเหตุ นะครับมาทำการรุมกินโต๊ะรัสเซียตอนนี้ก็ยังคงใช้อาวุธธรรมดาขีปนาวุธธรรมดาฟาดกันอย่างเต็มที่ซึ่งพื้นที่ของรัสเซียที่ทางยูเครนอ้างว่าสามารถเข้าทำการครอบครองได้ในแคว้นคูสมีมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียว เรื่องการกีดกันทางการค้านะครับตอนนี้คณะกรรมการของฝั่งสหภาพยุโรปก็มีการอนุญาตนะครับจะลดภาษีให้กับรถ อี วี ของทางเทสลา ที่ผลิตในประเทศจีนถึงครึ่งหนึ่ง นะครับซึ่งอัตราภาษีใหม่ที่ อี ยู จะเก็บจากรถเทสลาที่เพียง เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าตัวเลข ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เคยประกาศในเดือนกรกฎาคม ขณะที่บริษัทของจีนที่อยู่ภายใต้กิจการการค้าร่วมกับ ค่ายยุโรปอาจจะถูกเก็บภาษี อี วี ในอัตราที่ต่ำลงด้วยนะครับคณะกรรมการยุโรปนะครับยังได้ทบทวนภาษีสำหรับรถ อี วี โดยเฉพาะ บี วาย ดี ฮะที่ผลิตโดยจีนโดยเฉพาะนะครับจะถูกเก็บเพิ่มขึ้นอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดจากตัวเลข สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับขอไปฮะ สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ประกาศเมื่อเดือนกรกฎาคม ส่วน เกรี่นะครับจะถูกเก็บภาษี สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ลดลงจาก สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และค่าย เอส เอ ไอ ซี นะครับจะยังคงถูก รีดภาษีในอัตราสูง สามสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ลดลงเพียงเล็กน้อย สามสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วน Volkswagen นะครับคาดว่าจะถูกเก็บภาษีเพียง ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับรุ่น อี วี นะครับ แคป สำหรับรถ อี วี Cupra นะครับซึ่งผลิตโดย กิจการการค้า จีนนะที่ วี ดับเบิลยู เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับตามข้อมูลของแหล่งข่าวนะครับด้าน บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็ออกมาแถลงกิจการร่วมการค้ากับจีนเป็นรถมินิ จะถูกจัดอยู่ในกลุ่มบริษัทที่ให้ความร่วมมือกับ อี ยู นะครับและจะถูกเก็บภาษีในอัตราเดิม สามสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับต่างฝ่ายก็มีเวลาถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับในการยื่นคัดค้านการแสดงความเห็นต่อการสอบสวนของ อี ยู สำหรับ ภาษี ขั้นสุดท้ายต้องผ่านความเห็นชอบของ รัฐรัฐสมาชิกของ อี ยู ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ประเทศและบังคับใช้เว้นแต่ นะครับจะถูกโหวตค้านโดยรัฐสมาชิก ตั้งแต่ สิบห้า ประเทศขึ้นไปหรือเกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรของ อี ยู นะครับนั่นว่าง่ายๆก็คือว่า Tesla จะรับสิทธิพิเศษ Tesla ที่ผลิตในประเทศจีนนะครับก็จะรับดอกเบี้ยน้อยลง ส่วนรถยี่ห้ออื่นๆนะครับที่ไม่ใช่ของฝั่งสหภาพยุโรปนะครับก็จะโดนเก็บภาษีอย่างเต็มรูปแบบโดยเฉพาะ วี วาย ดี โดนจัดเต็มๆเลย นะครับที่ผลิตโดยจีนโดยตรงนะครับก็เป็นหลักการกีดกันทางการค้าเพื่อให้รถของฝั่งสหภาพยุโรปขายได้มากขึ้นเพื่อนำเข้าประเทศในฝั่งสหภาพยุโรป ยี่สิบสอง ประเทศมากขึ้นนี่เป็นกลยุทธ์การกีดกันทางการค้าและก็เปิดทางให้ฝรั่ง ได้ประโยชน์สูงสุดนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศ ก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน